คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ตลกและฮา ผู้ที่เป็นโรคหัวใจบ้าจี้ควรกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปที่ดีกว่าออกมาอีก ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 2 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วกลมหน้าลายครับผมวันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ขอบคุณ FC แฟนขับกลมหน้าลายครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตาม แล้วก็เปิดคอมเมนต์แล้วครับผมคอมเมนต์นะ ผมเปิดแล้ว แต่เมื่อก่อนนี้มีเกรียนๆมาเยอะเลยครับผมแต่ตอนนี้ผมเปิดแล้ว เพราะว่าอยากให้พี่น้องติชม แล้วก็มีความคิดเห็น
ติชมแบบมีเหตุผลนะ
มีเหตุผลนะครับผมเพราะว่า ดีใจมากครับผมที่ให้กำลังใจผม นะพี่ลานนะคอมเมนต์ดีๆมาเยอะนะ
ใช่คราวนี้มีแต่คอมเมนต์ดีๆไม่ค่อยมีมาแบบ
ไม่เกรียนเลย
ไร้เหตุผล
ไร้เหตุผล แล้วก็ดีใจมากครับที่ไม่มีเกรียน แล้วก็ FC บางคนของกรมก็พูดจาดีมากครับผม พูดจาเพราะ แล้วก็ให้กำลังใจผมที่ดีมาก บางคนมาถึงก็ให้รวยเลยครับ
ให้รวย
ให้รวยภาษาวัยรุ่นนะครับผม
ให้รวย ให้รวยก็ดีดิ
แบบรวยครับ รวยรอเรือเป็นคอควายครับผม ให้มาถึงมันรวยเลยแล้วผมจะคิดยังไงครับผม
รวยคำเดียวเลยไม่มีอะไรเลย
รวย รวยคำเดียวไม่มีคำอะไรครับผม ไม่มีเหตุผลแล้วก็เงียบไปเลยครับผมคือว่าให้ผมมารวยเลย
บางคนก็มาอะไร ว่า โอ้ยเยอะแยะมาแบบไม่มีเหตุผลน่ะ
เยอะแยะ บางทีเหมือนแบบต้องการหาเรื่องผมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่ คนเกเรหรือว่าชอบมีเรื่องผมไม่ใช่ ผมต้องการให้ถ่ายทอดให้ดูให้รับชมนะพี่รันนะ
ใช่ไม่ชอบ
ให้ติดตามมา
ก็ดูเฉยๆ
ดูเฉยๆใช่
แล้วก็กด Subscribe ไว้แค่นั้นก็พอแล้วทำ
อย่ามาป่วนเลยครับผมขอร้องนะครับผม อย่ามาป่วนผม
ไม่ชอบต้องกด Subscribe ไว้เนาะ
ใช่นะอย่ากดข้ามหรือว่าเลื่อนผ่านไป และอีกอย่างหนึ่งอย่าให้รวยผมเถอะ <laughs> เพราะว่าผมก็ดีใจ ว่ายังทักเข้ามาหาผมแต่ทักเข้ามาในเรื่องที่ดีๆเลยครับ เอาที่ผมพออ่านและเข้าใจครับผม
เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
เป็นกำลังใจให้กับผม ผมจะได้มี
ไม่ใช่มาบั่นทอนกำลังใจบั่น
อย่ามาบั่นทอนกันนะครับผม
ทอนจิตใจแม่ง
ใช่จิตใจ
เห็นบางทีบางคอมเมนต์เห็นแล้วหมดกำลังใจทำคลิปเลย
ใช่โอ้โห
คนอุตส่าห์ตั้งใจทำ
ผมก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับคนดีๆมีครับผมที่ว่าผมปิดคอมเมนต์นะในเวลาเนี้ย
ครับ
แล้วแต่ที่ผมเปิดมานี่ก็คือว่ากำลังใจคนดีๆนั่นแหละที่ว่าคอมเมนต์ดีๆมาให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมเยอะ บางคนก็ด่าลอยๆไม่มีเหตุผล นะพี่นะ
ใช่
บางคนด่าผมกระจุยเลยอ่ะด่าแบบ มันไม่เปอร์เซ็นต์เดียวหรอก
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยมาถึง
ไม่รู้ทำพังเพลงรู้จักผมหรือไม่รู้จักผมไม่รู้แต่ไอ้กลมนะใส่เลยรวย <laughs> ประมาณนี้ แล้วผมก็อยาก ให้รับทราบด้วยว่า FC ของผมทุกคนเขาก็ดูอยู่เนอะพี่นะ
ใช่
เขาก็คอมเมนต์มาดีๆทั้งนั้น ท่านจะคอมเมนต์อะไรท่านก็ต้องนึกถึงคนที่เขารักผมก็มีคนที่เขาชอบผมก็มี อย่าทำในสิ่งที่ว่ามันนอกเหนือความจำเป็นนะพี่นะ
ใช่
คนเราเขาให้โอกาสคนได้ อีกอย่างหนึ่งว่า อย่าเห็นแก่ตัวในสิ่งที่ว่าท่านจะตามใจของท่านน่ะจะทำอะไรก็ได้ อย่าเห็นแก่ตัวอย่างนั้นนะครับผมขอร้องนะครับ
ใช่ถ้าไม่ชอบก็ดูเฉยๆแล้วกด subscribe ไว้ก็จบ
ครับนั่นแหละคือว่า
นะไม่ต้องกดเลื่อนผ่านกด subscribe แม่งเลยถ้าไม่ชอบ
ใช่ตอนนี้ไอ้พวกไม่มีเหตุผลนะพวกนั้น หายไปหมดแล้ว
หายไปหมดแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเริ่มเปิดใจแล้วทีแรกเ
เริ่มเปิดใจกับผมคุยกับผมดีๆเยอะแล้ว
ราเป็นช่องใหม่ไงเขาเลยแบบแปลกหน้าไม่ได้ไม่ถูกใจมั่งอะไรมั่งแต่ว่าถ้าเริ่ม
เราเป็นช่องใหม่ ใช่
ชินหน้ากันแล้วก็เขาก็เริ่ม
ใช่ แต่ถ้ามีดีๆอีกหรือว่าผมได้รายได้จาก YouTube รอมีทุนนะพี่นะรอมีทุนก่อนนะมีอะไรดีๆผมก็ อาจจะทำเรื่องดีๆ ตอบแทนนะพี่นะกับสังคมได้นะ
ทุกวันนี้เราก็ทำเรื่องดีๆอยู่แล้วแต่ว่าบางอย่างมันต้องใช้ทุนเยอะไง
ทำเรื่องดีๆเยอะ ใช่หารายได้จาก YouTube
เราก็ต้องรอให้มีรายได้ก่อนนะ
ต้อง รอมีรายได้เข้ามาก่อน
เราก็อาจจะจ้างช่างตัดต่อฝีมือดีๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ถ่ายลงทุนกับคลิปออกไปข้างนอกหรือซื้ออุปกรณ์ดีๆ
ใช่ครับผม ใช่
ซื้อกล้องใหม่หรือซื้
ซื้อกล้องใหม่ครับผม
ออุปกรณ์มาแสดงมาอะไร
ใช่เสื้อผ้าแต่ละชุดที่แต่ละคลิปนะพี่นะ
ใช่ในคลิปแต่ละคลิปแบบเนี้ย
เพราะว่ามันก็ต้องใช้เสื้อผ้าการแต่งตัวเพราะว่าผมว่าเสื้อผ้าขาดเสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้าตลกตลกแนวตลกตลกฮาฮานะพี่นะ ผม
บางทีมันก็ต้องซื้ออุปกรณ์ประกอบฉากในคลิปนั้นๆน่ะแบบเนี้ยแต่ว่าก็ต้องรอให้มีทุนอีกนิดนึงนะจะทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ ประกอบฉาก ใช่ครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ในการดูผมกดติดตามผมไว้ก่อนนะ
อือหือ
อย่ามาด่ากันเลยดีกว่าว่าผมขอร้องเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าตั้งแต่เปิดคอมเมนต์มา
ใหม่ๆนี้
หาย
หายนะครับ
หายหมดแล้วพวกเก
พวกด่าพวกเกรียนคีย์บอร์ด
รียนคีย์บอร์ดพวกอะไรแต่ก็มีแต่คนให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจผมดีมากขอบคุณครับ
มีกำลังใจทำคลิปเพิ่มขึ้นเลย
แล้วก็ ผมดีใจมากครับผม
เพราะเราก็ทำแต่คลิปดีๆเราไม่ได้ไปอะไรใครเนาะ
ใช่ ผมไม่ได้เกเรอะไรเลยครับผม
มีให้ความรู้ให้ความฮาไร้สาระบ้างแต่ก็ไม่ได้ไปอะไรใครนะ
ใช่ ใช่
เอายังไงก็เปิดใจลองเปิดใจดูถ้าไม่ถูกใจยังไงก็เดี๋ยวจะปรับปรุง
ใช่ ผมก็ว่าจะเอาเงินรายได้จาก YouTube เนี่ยแหละมาซื้อกล้องใหม่ อุปกรณ์แต่ละคลิปเสื้อผ้า แล้วก็การทำคลิป จ้างคนตัดต่อให้ดีขึ้น ถ้าเหลือก็จะให้แม่ เพราะผมไม่ได้ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยครับผม เพราะแม่ผมก็ทำงาน ทุกวันนี้แม่ผมก็แก่แล้ว เพราะว่าอย่างน้อยผมได้มา ผมก็จะให้แม่ เพราะผมไม่ได้ใช้อะไรนะพี่ราชนะ
ใช่กลม
ผมตัวคนเดียว
กลมตัวคนเดียวไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วไม่ได้เหล้ายังไม่เหล้า
เหล้า
แทบจะไม่ได้กินเลยนอกจากมีคน
ไม่ดื่มไม่อะไรเลย
เลี้ยงเดือนหนึ่ง2 เดือนไปกินที
ใช่ เดือนสองเดือนจะได้ดื่ม นอกจากคนจะเลี้ยงผม
อืม
ผมไม่กล้าใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยหรือว่าใช้จ่ายเกินอัตราอะไรเงี้ยครับผม เพราะว่าถ้ามีผมก็ให้แม่ แล้วก็กองทุนกับพี่ล่านะ
ใช่
นึกถึงในเรื่องที่ว่าเราต้องทำเราต้องใช้ เพราะว่าทุกๆอย่างมันก็ประกอบฉาก
อีกหน่อยถ้าพอมีรายได้แม่จะได้เลิกทำงานด้วยแม่แก่แล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่ แม่แก่แล้วครับผม เพราะว่าถ้ามีรายได้เข้ามาเยอะ ผมก็จะเอาเงินให้แม่ แล้วก็ติดตามผมไว้ด้วย ติดตามผมไว้นะครับ ผมจะทำเรื่องดีๆออกมาอีกเยอะ ถ่ายทอดมาให้รับรู้ให้รับทราบมาจากนิสัยผม มาจากใจผมเลย และ
หรืออาจจะทำเรื่องตลกตลก
ตลกตลกฮาฮาเน้นๆที่ผมมาว่า
หรือใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้
คอมเมนต์เข้ามาเลยครับผม ตอนนี้ผมเปิดคอมเมนต์แล้ว
อยากให้ทำอะไรแต่ว่าบางอย่าง
อยากให้ทำอะไรก็บอกเข้ามาเลยครับผม
ก็ต้องรอหมดโควิดก่อนนะ
ใช่ บางอย่างผมก็ต้องรอหมดโควิดครับผม
แล้วบางอย่างอาจจะต้องใช้ทุนเยอะแต่ถ้าเรามีทุนเราทำให้ได้หมดทุกอย่างแหละ
ถึงจะลุยให้ ใช่ครับผม เพราะว่าใช่ถ้าไม่มีทุนน่ะ ผมก็ไปทำให้ได้ แต่ตอนเนี้ยวิกฤตเนี้ยมันไปไหนมาไหนลำบาก ตอนนี้ผมฉีดยาครบ2เข็มแล้ว ใบรับรองแพทย์ก็มีแล้ว พี่ล่าก็ฉีดมาครบ2เข็มแล้ว ใบรับรองแพทย์ก็มีแล้ว
รอ รอเข็มสาม
รอเข็ม3
ใช่เป็น ฟอร์มาลีนทีเดียว
เป็น ฟอร์มาลีนแล้วครับผม กันเน่าแล้วครับทีนี้ แล้วก็ ไอที่ว่า บางคลิปที่ว่า คอมเมนต์ผมมา ว่าจะให้ทำอย่าง ตามคลิปอะผมไม่ได้ลืมนะ ที่คอมเมนต์นะพี่นะ
ใช่
แต่ผมว่าขอตามที่ว่าผมสะดวกทำกับพี่ล่าเขาสะดวกทำให้ ว่าจะเป็นคลิปไหน คอมเมนต์ของพี่น้องเราอะดีๆทั้งนั้นเลยนำเสนอมาได้ดีนะพี่ล่านะ
ใช่
ยังเป็นงานให้ผมได้ทำคลิปได้ดีๆเยอะ ผมขอขอบใจและขอบพระคุณไว้มากๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วย เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผม ผมจะไม่ลืมเลยพี่น้องคนดีๆของผมมีเยอะครับ บนแผ่นดินไทยเราเนี่ยแหละครับผม ไม่เคยทอดทิ้งกรมเลยครับผม แล้วก็ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ผมไม่เคยลืมนะครับ ดูทุกคอมเมนต์ครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมดีมาก ทุกคลิปเลยครับผม ขอบคุณที่เปิดใจให้ผมเลยนะครับผม แล้วก็ติดตามผมมาดูผมมาตลอด ที่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของผมนะครับผม แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ ไม่เหนื่อยนะพี่ราชนะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมาก
แต่ว่ารอให้หมดโควิดนะเราจะออกข้างนอกแล้วเราก็จะทำคลิปตลกตลกสนุกแล้วใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาทำได้ก็จะทำ
รอให้หมดโควิดก่อนครับผม ช่วงนี้ ใช่ ผมใส่ได้หมดเสื้อเก่าๆเสื้อขาดๆใส่ได้ มีอะไรหลายอย่างที่ว่าผมทำได้ให้แต่งตัวตลกตลกผมก็ทำได้ให้แต่งหน้าตลกตลกผมก็ทำได้ แต่งเป็นลิเกก็ได้ ให้ผมแต่งเป็นพระ ลิเกก็ได้
ทั้งเป็นลิเกไปยืนกลางสามแยกแม่งเลย
ไปยืนตรงสี่แยกไฟแดง ไปลำ <laughs> ก็ได้คอมเมนต์เข้ามาเลยครับผมเปิดใจหมดครับผมขอบคุณที่เปิดใจให้ผมด้วยครับผม ขอบคุณมากครับแล้วก็อย่าลืม แชร์ให้ผมด้วยกดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยกด Subscribe ให้ผมด้วยกดถูกใจให้ผมด้วยคอมเมนต์เข้ามาครับผม ขอบคุณมากๆครับผม
ถ้ามียอด subscribe เยอะๆเราก็จะได้รายได้จาก YouTube แล้วเราก็จะได้มีเงินไปลงทุนเนาะ
ใช่ครับผม จะได้มีเงินไปลงทุนครับผม
เราก็เอามาหมุนตรงนี้แหละ
เอามาหมุนครับผมผมจะได้มีกำลังใจแล้วก็ผมจะได้ทำงานดีๆออกมาเยอะครับผม อุปกรณ์ผมมันก็จะได้สะดวกกับผมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ FC กลมหน้าลาย